ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูดำตามไม่เลิก ทั้งนางและงูจัดหนักอำนาจบารมีวาสนา ครับท่านระแวดระวังให้ดีสิ่งเหล่านี้มันตามท่าน ครับผมท่านมันคนมีเสน่ห์แรงชาวราศีพฤษภเสน่ห์แรงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ชอบสิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังจัดหนักจัดเต็มอย่าไปกลัวครับงูดำเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามที่มีพละพลังอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็เข้ามาสิคะ หนูกลัวซะที่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นอำนาจบารมีวาสนาต่างคนต่างยิ่งใหญ่เกรียงไกร นางบนสวรรค์ชั้นฟ้าเข้ามาตามติดคอยปกปักคุ้มครองรักษาเขาแค้นสิ่งที่ท่านเคยทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติ การที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตการที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ครับผมเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการส่งมอบด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมน เพราะฉะนั้นอย่าไปตึงเครียดกับมันมากนะครับผมจะเข้ามาก็เข้ามาจัดหนักแล้วกัน อย่ามารอช้ารออยู่นานแล้วเข้ามาเถอะชาวราศีพฤษภ ครับงูดำก็เข้ามาตามไม่เลิกก็จัดหนักไป การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งเดอะซัน ปักธงรอเตรียมตัวเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ตกตำแหน่งสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครับผมตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ มีดดาบปักเต็มหลังอำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งชาลอตอำนาจบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่เพราะฉะนั้นท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะนั้นยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆอดทนอดกลั้นเข้าไว้และท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน มีการชิงไหวชิงพริบใช้ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอดทนอดกลั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชู นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายให้ท่านอดทนอดกลั้นนะครับผมระวังคืนนี้ไม่ได้นอนโดนจัดหนักครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังให้ท่านอยู่ให้เป็นนะครับชาวราศีพฤษภนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับผมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ค่าครูทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้ครับผมนะครับผมรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรผ่าน ในเดือนนี้ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีโชคลาภ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีโอกาสได้แสดงฝีมือ และความสามารถอย่างเต็มที่ผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานจะเห็นความสามารถของคุณ และอาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือมอบหมายงานสำคัญให้รับผิดชอบ อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้อง เพราะอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย ควรพูดคุย และอธิบายให้ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีมาก ในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงใจมีสูงมาก แต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนอกจากนี้ยังอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรหวังพึ่งโชคลาภมากเกินไป อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เพราะอาจทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุได้ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและเก็บออมเงินไว้บ้างสำหรับอนาคต สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินใหญ่ เช่นบ้านรถยนต์ หรือลงทุนในธุรกิจเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้น ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากเป็นพิเศษความจำและสมาธิดีขึ้นทำให้สามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับภาษาการสื่อสารหรือศิลปะ นักเรียนนักศึกษาที่กำลังเตรียมตัวสอบจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่ก็ไม่ควรประมาทและต้องทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสม ในการทำโครงงานหรือวิจัยเพราะจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานและอาจารย์เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการหาข้อมูลและสมัครเรียนโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษาหรือได้เข้าเรียนในสถาบันที่ต้องการมีสูง ด้านความรัก ความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีคู่รักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นมีกิจกรรม ที่ได้ทำร่วมกันและสร้างความสุขให้แก่กันอาจมีโอกาสได้เดินทางพักผ่อนด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ในที่ทำงาน หรือสถานศึกษาควรเปิดใจและกล้าที่จะทำความรู้จักมากขึ้น แต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันก่อน อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและประนีประนอมกัน ด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด จากการทำงาน หรือการเรียนซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิต และร่างกายได้ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการท่องเที่ยวพักผ่อน นอกจากนี้ควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและการรับประทานอาหาร ที่ไม่ถูกสุขลักษณะควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำให้เพียงพอ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดีมากยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามแฟชั่น หรืออาหาร จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ อาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะช่วยขยายตลาดและเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น แต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลดีเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ควรใช้โอกาสนี้ในการโปรโมทสินค้าหรือบริการผ่านช่องทางออนไลน์ให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ในหลายๆด้าน ทั้งการงานการเงินการเรียนและความรักแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันการวางแผนและการตัดสินใจอย่างรอบคอบจะช่วยให้ประสบความสำเร็จและหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ขอให้ใช้โอกาสดีๆในเดือนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นด้วยความมั่นใจและสติปัญญา ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นความเข้าใจ และการสื่อสารระหว่างคู่รักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้สามารถแก้ไขปัญหาหรือความขัดแย้งที่อาจมีอยู่ก่อนหน้านี้ได้อย่างราบรื่น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าคู่รักของคุณให้ความสนใจกับเรื่องอื่นๆมากกว่าความสัมพันธ์แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะนี่เป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวการให้พื้นที่และเวลาส่วนตัวแก่กันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันการพูดคุยถึงเป้าหมาย และความฝันของแต่ละคนจะช่วยให้คุณเข้าใจกันและกันมากขึ้นและสามารถสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันได้ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวงหรือความไม่ไว้วางใจ ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ดังนั้นควรสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจหลีกเลี่ยงการตัดสิน หรือกล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐาน สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการรื้อฟื้นความรักและความโรแมนติก ลองหากิจกรรมใหม่ๆ ทำร่วมกันหรือวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความสดชื่นให้กับความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ พลังดึงดูดของคุณจะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้มีคนสนใจและเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจให้กับความรักใหม่ อาจเพราะประสบการณ์ในอดีต หรือความกลัวที่จะผิดหวังแต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะทบทวน และปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้น เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอดิเรก หรือแม้แต่การใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาสมาคมอย่าด่วน ตัดสินใจหรือหลงเชื่อคำพูดหวานหวานง่ายเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือเปิดใจมากเกินไป ช่วงปลายเดือนอาจมีคนที่คุณสนใจมานานแล้ว เข้ามาในชีวิต หรืออาจเป็นเพื่อนเก่าที่กลับมาติดต่อให้พิจารณาด้วยเหตุผล และความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมาะสมกับคุณหรือไม่อย่าด่วน ปฏิเสธโอกาสเพียงเพราะความกลัวหรือความไม่มั่นใจ สำหรับผู้ที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงความรู้สึก และความคาดหวังของทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้น และตัดสินใจว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในทิศทางใด คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญที่สุดคือการรัก และเข้าใจตัวเองก่อน ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น การเปิดใจรับฟังและเข้าใจความต้องการของอีกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบพยายามมองโลกในแง่บวก และให้โอกาสกับความรักเสมอแม้ว่าอาจจะเคยผิดหวังมาก่อน ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเอง และในพลังของความรักเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตรักของคุณก็เป็นได้เปิดใจ เปิดโอกาสและพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความรักที่กำลังจะเข้ามา